มันคือชะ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  ชะอะไร ชะอะไรชะผ้าเอ้ยไม่จ่ายชะอะไรเร็วเลยชะอะไร ชะอะไร ชะไข่โอ้ไม่จ่ายชะคลื่นเอ้ยไม่จ่ายพิษจะอมทุกคน ทักทายกับทุกคน ครูยะว่าพาเที่ยวมั่งนะคะ <coughs> พาทุกคนเดินรอบรอบเร่นค่ะวันนี้ นี่ ลูกโถนะคะนี่ โถบรี ลูกโถ ไม่ใช่ว่าขึ้นเฉพาะริมหาดนะคะทุกคน เนี่ยในป่าก็ขึ้น ในป่าก็ขึ้นได้ นี่วันนี้เด็กครูยะจะพามาแลกของหอม บางคนว่าของหอมกับทุกคนแต่บางคนก็ว่าของมิ้น แต่สำหรับครูยะเอง มันหอมกันทุกคน ลองถ่ายแหละที่มันคืออะไร ต้นมีน้ำ ของหอม เป็น ผักสวนครัวเออ แกงส้มกะร้อย ทอดกระเทียม แกงส้มกะร้อยทุกคนทอดกระเทียม ให้เลยนี่ก่อนแต่ว่า เนยอ่ะเห็นไหมทุกคน นี่มันคือแมงไม้เอ้าไม่จ่ายนะคะไอ้เตที่ป้าไม้แหละไม่ใช่แมงไม้ค่ะทุกคน นี่ คิดออกกันเลยไหม ว่ามันคืออะไร ต้นเป็นน้ำ แกงส้มกะร้อย ทอดไข่กระเทียม ผัดน้ำมันหอยยิงสุดยอดทุกคน คิดออกเลยไหมคิดออกเลยไหมต้นเป็นน้ำ <laughs> คิดออกเลยไหมทุกคน มีคนแซวจังเรื่องว่าขี่รถกลางนู้น มันคือไอ้นี่ทุกคน รู้เลยไหมว่ามันคืออะไร น่าว่าไม่รู้ที่ มันคือชะชะชะ ชะ ชะอะไร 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 ชะอะไรบัง บังชะอะไร ชะผ้าเอ้ยไม่จ่ายชะอะไร เร็วเลยชะอะไร ชะอะไร ชะไข่โอ้ไม่จ่าย ชะคลื่นเอ้ยไม่จ่ายพิษ จะอมทุกคน ไม่เลยนี่จ่า ชวนเล่นเลยไม่เล่นด้วยเลย <laughs> เก็บสิ่งเดียวทุกคน เก็บยัง ขมักเขม้น พอดีเห็นหยดสวยๆนะคะเห็นหยดสวยๆแตกมางาม อืม เก็บไป ใส่ตู้เย็นไว้ เพื่อ เพื่อเจียวไข่เพื่อพัดน้ำมันหอยนะคะ ถ้าเลโอกาสดีๆ ไว้เก่งเลย นี่ทุกคน ลูกอึกก็มีนะคะ ลูกอึกลูกอึก อันนี้มันยังไม่สุกนะ ถ้าว่ามันสุกต้องเป็นสีเดี๋ยวพาไปเลย เดี๋ยวครูยะพาไปเลย ถ้าสุกต้องเป็นสีส้มๆเหลืองๆค่ะทุกคน ถ้าสุกแล้วเราสามารถทำน้ำพริกได้นะ น้ำพริกลูกอึกหรือว่าใส่แกงส้มก็ร้อยทุกคน นี่ นี่คือลูกที่สุกแล้ว นี่ นั่นนี่นั่นนี่นั่นนี่ นี่คือลูกที่สุกแล้ว ลูกที่สุกแล้วทุกคนมันจะอยู่พันนี้นะ มันจะเป็นข้นๆนะคะ อร่อยมันจะเป็นข้นๆ ข้างในมันจะมีเม็ด เล็กๆๆๆๆๆบางต้นก็หวาน บางต้นก็เปรี้ยว บางต้นก็หวานอมเปรี้ยวนะคะ แล้วแต่ลูกอึก นะ โอเคค่ะทุกคน ผักริมรั้ว <laughs> ขออนุญาตจับเท่านี้ก่อนจ้า